ไก่ทอด KFC vs ไก่ทอด TEXAS อันนี้เป็น KFC นะครับ ส่วนชิ้นนี้เป็น TEXAS ครับ ราคา สามสิบเก้า บาทเท่ากันครับ ดูจากลักษณะแล้วเนี่ย ของ KFC เนี่ยจะออกสีเหลืองอ่อนกว่าของ TEXAS นะ TEXAS จะออกดูสีเข้มกว่า ชิ้นรอบนี้นะครับของ KFC เนี่ยจะดูใหญ่กว่า TEXAS นิดนึง ส่วนกลิ่นเดี๋ยวมาลองดู จากที่ดมกลิ่นเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติดีกว่า เดี๋ยวลองชิมของ KFC ก่อน กัดไปคำโตๆ อืมกรอบ หอม เค็มหน่อยๆ เดี๋ยวลอง TEXAS ก่อน กรอบ หอม ความแตกต่างโคกว่าเอาเรื่องแป้งก่อน แป้งความกรอบพอๆกัน ส่วนรสชาติของในตัวไก่เนี่ยรู้สึกว่า KFC เนี่ยจะหอมกลิ่นเครื่องเทศเยอะกว่า ส่วนของ TEXAS เนี่ยกลิ่นเครื่องเทศก็หอมเหมือนกัน แต่จะรู้สึกว่าอ่อนกว่า KFC นิดนึง TEXAS เนี่ยจะมีความเผ็ดความเข้มข้นกว่า KFC ถ้าใครชอบรสชาติแบบปานกลางไม่เผ็ดมาก แล้วก็หอมเครื่องเทศกว่าเนี่ยไป KFC ครับ แต่ถ้าใครชอบความเผ็ดเข้มข้นเนี่ยแต่อาจจะหอมน้อยกว่า KFC เนี่ยไป TEXAS ครับ แต่ความหอมเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์นะครับ มันจะไม่เหมือนกัน เพื่อนๆชอบไก่ของเจ้าไหน คอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้โค้กรีวิวอะไรอีกเนี่ย ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ